โอ้โห เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาจนได้นะครับ FC หลังจากที่หมอลำพอพอได้ร้องเพลงสมน้ำหน้าตัวเอง ซึ่งเป็นเพลงของศิลปินดัง เจ้าของเสียงเพลงก็คือคุณจินตหรา พูนลาภนั่นเองนะครับ FC ทุกท่าน และเพลงนี้ก็ได้มีน้องๆในวงการหมอลำอื่นๆนะครับ ได้นำบทเพลงนี้ไปร้องด้านหน้าเวทีของตนเองนะครับ FC และที่พีคไปกว่านั้นนะครับ กำลังเป็นไวรัลที่โด่งดังในแอป TikTok เลยนะครับ กำลังโด่งดังเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเพลงสมน้ำหน้าตัวเองนะครับ FC แต่ว่าเพจรับสร้างเครื่องจักรและปรับปรุงระบบ ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจของตนเอง โดยมีข้อความว่า มาฟังเอื้อยพอพอร้องเพลงสมน้ำหน้าตัวเอง ลึกๆแล้ว เอื้อยเพิ่นกะฮักบักหล้าน้อยๆนั่นละ แต่ย้อนเวลากลับไปบ่ได้แล้ว ก็เลยได้แค่แสดงออกมาให้ฟังด้วยเพลงนี้ล่ะนะครับ FC เทรนด์วันนี้มาแรง คิดถึงใจจะขาดแต่เขาไม่หวนคืน หมอลำพอพอ เพลงสมน้ำหน้าตัวเองนะครับ FC ทุกท่าน เท่านั้นนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่า จริงๆ ทั้งสองคนรักกันมาก รักลูกมาก ตอนแรกคืนดีกันไม่ได้ เพราะมีปัจจัยหลายอย่าง เช่น FC แต่ถ้าปล่อยเรื่องนี้ให้เบาบางตามธรรมชาติ เป็นพ่อแม่เพื่อนที่ดีต่อกัน ยังไม่รีบมีใหม่ อนาคตคืนหากันได้แน่นอน ถ้าไม่คืนแต่มรดกทั้งหมดบิ๊กยกให้ลูกแน่นอนนะครับ FC หลังจากคอมเมนต์นี้ลงนะครับ ก็ได้มีติ่งหมอลำสวนเข้ามาทัน